Get ready with me ไปด้วยกันทดลองคุชชั่นใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่องต่อ isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา get ready with me ไปด้วยกัน วันนี้จะมาทดลองคุชชั่นใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นคุชชั่นตัวใหม่จากแบรนด์ Supershades นะคะก็คือหน้าเนี่ยได้แบบนี้กับคุชชั่นเจ้าตัวนี้ ต่อจะพาเพื่อนๆไปไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาอยู่ไปยาวๆด้วยกันนะ ตอนนี้นะคะเราก็ตัดกลับไปที่หน้าสดนะคะ แล้วก็เดี๋ยว get ready กับเจ้าตัวน้องคนนี้กันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะเขาก็คือ Supershades Gentle Matte All Day Perfect Fit Skin Cushion เจ้าตัวนี้เขาเป็นคุชชั่นเนื้อ matte จากแบรนด์ Supershades นี่หน้าตาของคุชชั่นเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นคุชชั่นที่ยึดเกาะติดทนแล้วก็สามารถที่จะกันน้ำกันเหงื่อได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลยเจ้าตัวนี้มีค่า SPF กันแดดมาที่ SPF 50 PA 3บวกมาอยู่ในนี้ด้วยนะคะเนาะตลับเขามีความน่ารักมากเลยเธอเจ้าพับเป็นนวัตกรรมมาจากญี่ปุ่นในเนี้ยเขาก็จะมีเป็นรูรูรูเล็กๆ ช่วยดูดซับคุชชั่นแล้วก็ควบคุมเนื้อคุชชั่นเนี่ยออกมาให้อย่าง สม่ำเสมอแล้วก็พอดีกันกับบนใบหน้านะคะ มาเริ่มแกะกันฟึบตลับเขาคือแบบมันมีความเป็นแบบชมพูชมพูนะคุชชั่นเขานะเขามีทั้งหมด 4 เบอร์ด้วยกันนะคะ ต่อซื้อมาเป็นเบอร์ 02 Sun Beige ผิว 2 สีนะคะ ต่อว่า ตัวคุชชั่นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลองสีดีกว่า เพราะว่าตอนเลือกเจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความลังเลกับสีนางมากเลย ปกติต่อคือเบอร์ 3 เบอร์ 4 ในของแบบท้ายๆของคุชชั่นเลยอะนะคะ แบรนด์อื่นๆอะเนาะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยกระโดดขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 เลยค่ะ เนาะเนี่ยอันนี้คือเบอร์ 2 นะคะ สี Sun Beige ก็ถือว่าน่าจะไปได้ดีกับสีผิวของต่อนะคะ ชึบชึบชึบ เนื้อคุชชั่นเนี่ยมีกลิ่นหอมๆนะ พอทาไปเนี่ย กลิ่นมันตีกระแทกจมูกขึ้นมาเลยอะเฮ้ย เนื้อคุชชั่นแบบทำได้ดีมากเลยนะ เขาเคลมว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ประสิทธิภาพในเรื่องของการปกปิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ medium coverage นะคะ ก็จะปกปิดได้ประมาณปานกลาง แต่ว่าเนื้อคุชชั่นเนี่ยเขามันมีความบางเบามาก ตอนทาไปเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบเย็นๆนะคะ บางเบาในที่นี้คือเนื้อบางเบานะ แต่ว่ารู้สึกเลยว่าเขาให้การปกปิดอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ปกปิดที่จะแบบแน่นกริบไปขนาดนั้นนะคะ สีเบอร์ 2 เฉดที่มันมีความแบบ flawless ดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะวอกจะเทาขนาดนั้นนะ ก็มันเป็นโทน undertone ที่ไปในทางเดียวกันกับสีผิวของต่อเนี่ย มันก็เลยดูว่าไม่ได้วอกอ่ะ อันนี้คือฝั่งที่ทาแล้วกับยังไม่ได้ทา การปกปิดเนี่ยถือว่าปกปิดไปได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เขาไม่ได้เคลมมาในเรื่องของการปกปิดรูขุมขนหรืออะไรใดๆนะคะ แต่ต่อรู้สึกว่ามันให้ผิวที่มันเต็มมันแน่นขึ้น แล้วมันก็เลยดูว่ารูขุมขนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเบลอไปได้อยู่พอสมควรนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยมันบางเบามากแบบเหมือนมีความเป็น essence สูงมากอะพอทาไปแล้วมันเหมือนเราทาครีมบำรุงอะ เนื้อมันแบบมีความเย็นๆ ชุ่มชื้นลงไปในผิวเลยอะทาเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุชชั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของความบางเบามากๆเลย แล้วก็การปกปิดเนี่ยต่อว่า สำหรับชีวิตประจำวันเนี่ยแค่นี้ก็คือถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแล้วนะคะ ดู ผิวสวยมาก เธอ happy นะคะ เดี๋ยวต่อขอเอา Melinda The Shading Stick สร้างกรอบหน้ากันนิด มาลงแก้มกันนะคะ blush วันนี้นะคะ ต่อจะใช้เป็นของ Sasi Mojoba Liquid Blush นะคะ นี่เจ้าตัวนี้นะคะก็น่ารักมากๆเลย เป็นหัวแบบนี้นะ สีก็เขาก็จะมีความแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักอะนะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะแบบแต้มลงไปได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ต่อขอใช้เจ้าตัวนี้นะคะ Dazzle Me Get a Grip Makeup Setting Spray ตัวนี้นะ ฉีดลงก่อน1ครั้งนะคะ ปกติก็จะฉีดอย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้วนะคะเนาะก็ต่อไปคนที่ทำอะไรหลายอย่างมากวันวันหนึ่งนะคะ ต้องใช้ใบหน้าหลายๆชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้ใบหน้ามีความแบบ set up ติดทนอะไรเงี้ยนะ ก็ใช้ Makeup Setting Spray เจ้าตัวเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของยืดอายุ makeup ไปได้อีกนานเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเซตหน้ากันนะคะ วันนี้ต่อจะใช้แป้ง Translucent เซตหน้านะคะ ตัวนี้ของ Laneige นะคะ ต่อชอบที่มันแบบสามารถที่จะกดลงไปได้โดยที่เนื้อแป้งมันไม่หกออกมาข้างนอก เป็นอีกแป้งตัวหนึ่งที่ต่อรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะ กลับมาพูดถึงเรื่องตัว texture ของคุชชั่นนะคะ ตัวคุชชั่นเนี่ย finish เขาก็ให้เป็นลุคที่เป็น matte อะ แต่ว่ามันไม่ได้แบนไม่ได้แต้นะคะ ก็เป็น matte ที่สวยดูสุขภาพดี แล้วก็ยังดูมีมิติอยู่นะคะ ที่สำคัญคือไม่รู้ว่านับคำว่าบางเบาในคลิปนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะคะ บางเบาจริงๆเธอ มาเขียนคิ้วกันค่ะ ต่อจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วเจ้าตัวนี้นะคะของ Dazzle Me นะ สี 01 BR 01 Dark Brown นะคะ ตัวนี้ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วอีกตัวที่ต่อชอบมาก ต่อรู้สึกว่ามันเนื้อมันเขียนง่ายมากๆเลยนะคะ ดูสิเนื้อมันแบบ เนื้อมันเขียนง่ายอะ่ะ แล้วคือ สีเขามีความเป็นธรรมชาติมาก โอเค หลังจากที่ได้คิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต่อในส่วนของงานตากันนะคะนี้ต่อก็จะใช้เป็น palette ของ Dazzle Me 02 California Dream The World Traveler Eyeshadow Palette นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็น palette eyeshadow ที่มีมาทั้ง matte shimmer และก็ glitter เลยนะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะ สีชัดแน่นจริงๆ ต่อจะเริ่มลงด้วยสีแฟนซีนะ ลงทั่วเปลือกตาเลย วันนี้เราก็จะแต่งตาง่ายๆ สบายๆ กันนะคะ เพราะว่าต้องเน้นความสุภาพนิดนึง เพราะว่าต่อก็เดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อนะคะ จากนั้นนะคะต่อก็จะใช้เป็นสีเบอร์นี้ ถามว่านี่เขาจะมีชื่อสีบอกอยู่ข้างหลังนะคะ ตัวนี้นะคือสีดีแลนเนี่ย ลงทับไปนะคะ ให้ประมาณครึ่งชั้นเปลือกตา ใช้เป็นตัว blending brush นะคะ เจ้าตัวนี้มาเกลี่ยทุกอย่างให้น้องเขาดูมีความฟุ้งกระจายขึ้น ดูให้มันแบบนัวๆ เห็นปะ ความนัวเกิดขึ้นและยังไม่ได้เกลี่ย แล้วก็จะขอใช้เป็นเจ้าตัว glitter เจ้าตัวนี้นะคะ ใน palette มาใช้นิ้วเนี่ยแตะลงไปบริเวณกลางตา ให้เขาดูมีเงา pop up ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแล้วต่อก็จะสร้างเป็น Dolly Eye นิดนึงนะคะ Chill to Shadow and Highlighter Pen เบอร์ 01 นะคะ เขาก็จะมีเป็นด้านที่เป็นหัวแปรงแบบนี้เอาไว้ให้เราสร้างเงานะคะ แล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นตัวดินสอแบบนี้ให้เราสร้าง Dolly Eye สีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบชัดแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะใช้อีกด้านหนึ่งของเขาฟุ๊บกลับมาที่ส่วนหางของเปลือกตาล่างนะคะ ต่อจะใช้เป็นสีที่เข้มที่สุดใน palette นี้นะคะ ก็คือสีมาริบูเนี่ย ก็จะมาลงตรงบริเวณปลายหางตาด้านล่างนะคะ ที่ชิดกับโคนขนตาให้มันเป็นเส้น liner ออกมาหน่อย ดัดขนตานะคะ วันนี้ต่อจะใช้เป็นตัว Beauty Lab นะ ตัวนี้ในการดัดฟึบฟึบมาสคาร่าตัวโปรดของต่อนะคะ ก็คือ Maybelline Hyper Curl Mascara เขียนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้ต่อจะใช้เป็นของ Charmes Stylish Liquid Liner นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปากกาหัวเมจิกนะ ต่อจะ wing หางออกมานิดนึงนะคะ เส้นบางๆ ต่อเป็นคนที่ชอบที่จะปัดมาสคาร่าก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเขียนอายไลเนอร์ค่ะ เพราะต่อรู้สึกว่ามันมี curve มันมีเส้นช่วงให้เราอยู่แล้วอะว่าเราจะต้องแบบวาดประมาณไหนนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยต่อมีความรู้สึกว่าลองที่จะดัดขนตาก่อน แล้วก็ค่อยมากรีดอายไลเนอร์ทีหลังวิ่งหางออกมานะคะ ลองดูเนี่ยมันจะมีเป็นเส้นโคนขนตาที่เป็น curve มาให้เราแล้วอะมันทำให้เราเขียนง่ายแล้วก็ เส้นสวยกว่าเดิมด้วยนะ มาต่อกันค่ะต่อขอไปเอาลิปเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Super Shade Baba Black เนี่ย มา ลงนะคะ วันนี้อยากได้สีปากที่มันมีความเข้มนิดนึง กลับมาเซตหน้ากันอีกรอบนะคะ ด้วยเจ้าตัว Baby Fix ตัวนี้นะคะ Get a Grip ของ Dazzle Me ต่อจะมีเจ้าตัวนี้นะคะ พัดลมเจ้าตัวนี้ของ Jisoo Life เนี่ยเอาไว้เป่าเวลาแบบที่ Setting Spray ไปแล้ว เราก็จะได้เป่าหน้าเรานะคะ โอเคค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะ ก็อยู่ด้วยกันวันนี้ makeup กันไปด้วยกันเลยนะคะเนาะก็วันนี้เดี๋ยวต่อต้องออกไปทำงานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:18 นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กันไปยาวๆแบบนี้เลยนะคะ จนแบบกลับบ้านเลยนะคะ ว่าวันนี้ต่อไปไหนทำอะไรบ้างนะคะหลายชั่วโมงนะคะ เดี๋ยว 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ผิวของเราจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคุชชั่นที่เขาเคลมว่าสามารถที่จะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเอาหน้านี้อยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะ ไปค่ะ เริ่มไปทำงานกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ต่อถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูหน้ากับแสงธรรมชาติ เห็นว่าหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย แล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะ เอ้ยเย็นนี้เราจะไปอีเกียไหมนะ เย็นนี้เราไปอีเกียไหมนะ วันนี้คือโชคดีนะ เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยที่จะร้อนเท่าไหร่ เหมือนเมื่อคืนฝนมันตกอะแล้วมันก็ ไม่ได้ทำให้อากาศมันร้อนนะ ก็ยังมีความชื้นอยู่นะคะ
บันทึกสำเร็จค่ะ
ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มปฏิบัติการนะคะ
คนค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง59 นาทีนะคะ ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ ปะต่อกำลังจะออกไปหาอะไรกินแต่ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ดูหน้าก่อนปะ หน้ายังค่อนข้างที่จะโอเคมากๆอยู่เลยแล้วก็ยังไม่เห็นว่าตรงไหนจะเกิดการเป็นคราบเป็นก้อนอะไรใดๆตรงนี้คือถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าสีเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่มากๆเลย ไม่ได้ drop ไม่ได้หมองอะไรเลยนะคะ
ตอนนี้ก็นั่งตัดคลิปอยู่อีกคลิปหนึ่ง
ทุกคนค่ะ ตอนนี้ต่อกำลังที่จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรากลับไปทำนั่นทำนี่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวพอครบ 12 ชั่วโมงแล้วเนี่ยต่อจะกลับมาอัปเดตหน้าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อขอขับรถก่อนเนาะ
หลังจากที่กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นั่งยังตัดเจ้า น้องคนนี้อยู่เลย
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สองทุ่ม 22 นาทีนะคะ ก็ประมาณเกือบ 14 ชั่วโมงแล้วนะคะเนาะก็หน้าก็ยังแบบ อุ้ย happy กับหน้ามากๆเลยอะนี่คือแบบนั่งทำงานทำอะไรไปจนแบบระยะเวลามันล่วงเลยมาแล้วแบบ ก่อนเราจะนอนเราก็มาอัปเดตให้ดูกันสักหน่อยดีกว่านะคะแต่รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันก็มีความแวววาวขึ้นนะ แต่ว่าคือรู้สึกว่ามันขึ้นมาน้อยมากๆเลยนะคะ ยิ่งซูมใกล้ๆเนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยนะคะ ว่าไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลย แม้กระทั่งช่วงที่เป็นรูขุมขนนะคะ ช่วงทีโซนช่วงอะไรที่แบบมันง่ายมากๆอะสำหรับคุชชั่นเจ้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเอา ผิวมันผิวผสมได้อยู่มากๆเลยนะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมความมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงตามคำเคลมของเขานะคะ ดูสิเนี่ย ขนาดพยายามแบบซับไปอย่างเงี้ย ตัวคุชชั่นเนี่ย หู ยังมันแบบน้อยมากๆเลยนะคะ พอเราซับไปปุ๊บเนี่ย ปะ ความมันหายไปแล้วหน้าก็คือยัง fresh สดใสอยู่ ต้องบอกเลยว่าทำได้ไง ทำได้ดีมาก นะคะ โอ้ยตายละ ช่วงนี้มีแต่คุชชั่นออกใหม่แล้วก็แบบดีทุกตัวเลยอะเขาเป็นผิว matte ที่มันไม่ได้มีความแห้งกรังหรือว่าทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูแบบไม่มีมิตินะคะ ซึ่งหน้าสวยมากครับโอเคค่ะ มาสรุปกันนะคะสำหรับเจ้าตัว Super Shade สำหรับคนผิวมันเนี่ยรอดแล้วก็เอาอยู่มากๆเลย ยึดเกาะติดทนคุมมันทำได้ดีมากนะคะ ไม่มีการเป็นคราบเป็นก้อนใดๆเลย เจ้าตัวนี้ถือว่า happy เลยนะคะ ต่อยกให้เลยเป็น cushion ที่แบบอีกหนึ่งตัวที่ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของต่อแน่นอนเลยนะคะ แล้วซึ่งราคาคือแบบดีมากอะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดใครกำลังอยากลอง cushion ตัวใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบราคาน่ารักด้วยประสิทธิภาพดีนะคะ อย่าพลาดเจ้าตัวนี้นะคะ ไปลองดูนะต่อใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะแบบเป็นยังไงบ้างเป็นการทำคลิปแบบ one day with me จริงๆ เป็น get ready with me แล้วก็อยู่ด้วยกันยาวๆตลอดทั้งวันเลย เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะ ต่อก็จะมีอีกรีวิวอีกหลายๆอย่างเลยเนาะ มี plan อีกหลายตัวเลย ยังไงก็ต่อขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ บาย